ค่ะ หลังจากที่เราเรียนตัวอักษร Katakana กันไปแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวอักษรหลายตัวเลยที่มีความเขียนเนี่ยที่มีการเขียนในใกล้เคียงกันนะคะ ทีนี้เนี่ยในบทนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่ามีตัวอักษรอะไรบ้างนะคะ ที่ผู้เรียนจะต้องสังเกตนะคะว่ามันมีความแตกต่างกัน แล้วก็อ่านออกเสียงต่างกันนะคะ เริ่มจากคู่แรกค่ะ ชิกับซึนะคะอ่า ตัวชิกับตัวซึนะคะ จะสังเกตเห็นว่าการเขียนลากเส้นจะคล้ายๆกัน แต่ให้สังเกตว่าตัวชิตัวนี้นะคะ มองทางด้านซ้ายมือเนี่ย การเขียนของเขาอะค่ะ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะต้องเท่ากันนะคะ ส่วนถ้าเป็นซึค่ะ สามเส้นตรงนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้จะต้องเท่ากันนะคะ เรามาดูการเขียนอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะเริ่มจากตัวแรกค่ะชิ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สามนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้อะค่ะ จะเท่ากันนะคะ จะมีความใกล้เคียงกันหรือตัวเส้นเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ต่อมามาดูตัวซึตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้จะเท่ากันนะคะ อันนี้คือชิกับซึค่ะ คู่ต่อมาค่ะ ตัวโซกับตัวอึ้นนะคะ ตัวโซกับตัวอึ้นนะคะ จะสังเกตว่าตัวโซเนี่ยด้านบนตรงนี้จะเท่ากันเลยนะคะ ส่วนตัวอึ้นค่ะ ด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้ายมือเส้นสองเส้นตรงนี้นะคะ ในแนวขนาบข้างนะคะ ตรงนี้จะเท่ากัน เรามาดูกันค่ะ การเขียนนะคะ ตัวโซค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ ด้านบนจะเท่ากันเลยนะคะ มาดูตัวอึ้นค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ ด้านข้างตรงนี้จะเท่ากันนะคะ นี่คือคู่ที่สองที่มีความเขียนคล้ายกันนะคะ คือตัวโซ กับตัวอึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะง่ายๆนะคะ ก็คือตัวนุกับตัวฟุนะคะ ตัวนุนะคะจะเขียนคล้ายๆเลขเจ็ดนะคะ ก็ เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะคะ จะมีเส้นที่สองตรงนี้มา แต่ถ้าตัวฟุเนี่ยธรรมดาเลยนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเอามาให้เทียบเคียงกันสามตัวอักษรเลยนะคะ ก็จะมีตัวคู่นะคะ ตัววะนะคะ แล้วก็ตัวอุนะคะ ตัวคู่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ส่วนตัววะค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ ตัวอุค่ะ จะมีขีดข้างบนอยู่ด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ คุวะอุนะคะ คู่ต่อมาค่ะ ชิกะเทนะคะ ต่างกันแค่ตรงนี้เองนะคะ ว่าลากเส้นจนถึงเส้นบนสุดไหมนะคะ ตัวชิค่ะ ซี เอช ไอ นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตัวเทค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ จะจบกันแค่ตรงนี้เนาะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความแตกต่างของตัวแต่ละตัวเนาะ ว่ามันมีความใกล้เคียงกันยังไงนะคะ เราก็ลองไปฝึกใช้กันดูนะคะ